โอ้อยากจนทนอัตคัด มีสมบัติคือแห สมบัติของพ่อ สมบัติของแม่ ก็คือทิ้งแห เอาไว้ให้ อีก1 ปีครบบวช นิมนต์คู่สวดอุปชา แทนคุณบิดาและมารดา พ่อแม่ของข้าคงจะได้ อีก1 ปีบวชเลยยังไม่ขอเป็นเคยบ้านใคร ฉันเองก็มีชื่อว่าไอ้ลืม เป็นคนยากคนจนแถวย่านบ้านนี้ ฉันกล้ารับรองได้เต็มปากเต็มคำแล้วว่าในแถวย่านบ้านนี้เนี่ยไม่มีใครจนเกินหน้าฉันอีกแล้ว จนอย่างเดียวไม่พอเป็นลูกกำพร้า พ่อฉันมาตายเมื่อต้นปี38เห็นจะได้ พ่อฉันนี่แกมีชื่อพ่อหยวก เป็นหนอนกอตายไปแล้ว แต่พอพ่อตายได้ไม่ทันอะไรแล้วแม่ก็มาตายตามไปอีกคนหนึ่งแม่ฉันตายเพราะแกไม่เชื่อหมอหมอเขาบอกว่าคุณป้าครับคุณป้าครับคุณป้าหายใจไว้นะครับถ้าเกิดคุณป้าหยุดหายใจในป้าตายเลยนะแม่ฉันก็ไม่เชื่อหยุดหายใจตายแม่มเลย แต่ก่อนที่แม่จะตายเนี่ยแม่แกก็เจ็บอยู่นานนะฉันก็เป็นลูกกตัญญูชวนป่วยปีแปรก็คอยส่งยุกเยียวยาให้แม่ฉันก็เรียกฉันเข้าไปคุยด้วยบอกไอ้ลืมเอ้ย แม่เนี่ยมีเองเป็นลูกผู้ชายคนเดียวเดิมทีแล้วเนี่ยแม่กะว่าจะให้เองบวชถ้าเกิดแม่ตายไปเนี่ยก็จะได้เกาะชายผ้าเหลืองเองขึ้นสวรรค์ครับสักทีหนึ่งฉันก็รับปากแม่ได้จ้ะแม่และฉันจะบวชให้แกและแม่ฉันก็สิ้นใจตาย และนับตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ฉันอายุครบ30 ปีพอดี นึกถึงคำพูดของแม่ได้ไปหาหลวงพ่อที่วัดให้เขากะวันบวชให้หลวงพ่อเขาบอกว่า เดือน8ขึ้น8ค่ำเนี่ยเป็นวันบวชของเอง นี่พวกเรา และไปกันนะ ไม่ต้องมองใครเลยกับพวกแกนั่นแหละ ไม่ได้พิมพ์การ์ด เจอใครก็บอกปากเปล่าอย่างนี้เองไม่มีเงินไปพิมพ์การ์ดอย่างคนรวยๆเขาทำกันหรอกว่าเรามันคนจนนะเจอใครก็พูดบอกเข้าไปพูดบอกเข้าไปเราแค่หาอาชีพทำได้นี่ ก็ดีแล้วเพราะว่าฉันนี่มีอาชีพหาปลา หาปลานี่ทอดแห ทอดแหหาปลาไปเรื่อยได้ปลามาก็ไปขายแล้วจะขายก็มากินแล้วจะกินก็ไปทำปลาเค็มตากแห้งก็ว่าถึงเดือน8ขึ้น8ค่ำเมื่อไหร่ก็จะวันมาควรในขมูลข้าวเหนียวให้แล้วก็ทำข้าวเหนียวหน้าไปแห้งเลี้ยงแขก จะตายเอาซะไงกูเว้ย คนจนอยู่เฉยไม่ได้แล้วแกต้องขยัน วันนี้ได้เวลาออกหาปลาแล้วไปดีกว่า และชักชวนนะ
ออกคนเดียวชวนใครอ่ะ
ตัวเรา เอ้ยตัวเราไม่ได้ช้ามุ่งหน้าออกหาปลา เลี้ยงชีพตน
และแล้วเจ้าลืมมีอาชีพหาปลา